สวัสดีจิกโกทุกๆคนนะฮะ วันนี้มาพบกับผมโจ๊ะนาที Channel นะครับ ในรายการ ESYEN Gaming นะครับ จิบกาแฟไปเล่นเกมไปนะฮะ วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะฮะ เกี่ยวกับเกม Ragnarok นะครับ เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับ damage ของนินจาซึ่งเป็นอาชีพที่ผมรอคอยมานานมาก ผมขายของแมวทิ้งเกือบหมดเลยนะครับ สุดท้ายแล้วผมมา test damage นินจา เดี๋ยวไปดูกันว่าของที่ผมสวมใส่มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับ ดาวกระจายม่วงครับทำม่วงบวกสิบบวกสิบพอ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโล่ของนินจา แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยผมจะใช้ เซ็ตเสื้อผึ้งม่วงกับแหวน Dark Lord ม่วง มันจะได้ combo กันแล้วก็กัน fear ด้วยเหมือนกัน ผ้าคลุมอลิสบวกสิบห้านะครับ แล้วก็เท้าหมายายบวกสิบสอง ได้เจาะเกราะด้วย แล้วก็ชิโนบิ นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นหมวกกระดิ่ง หน้าก็จะเป็นหน้ากาก skill damage skill แล้วก็ปากก็เป็น damage skill เหมือนกัน หลังเนี่ยจะใช้หลัง Love Goddess ก็ได้ หรือใช้ หลังลูกตาก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วก็หางเนี่ยผมใช้เป็นหางนกไฟนะครับ ตอนที่ test damage ให้ดูนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยผมว่าของก็ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันนะ แต่ damage ที่ได้ก็อยู่หลัก สามสิบ กว่า M อันนี้ test กับหุ่นในบ้านนะครับ แล้วก็ไปลอง test กับ mini boss ข้างนอก บอสผมไม่ได้ล่าแล้วเพราะว่า ผมขี้เกียจนั่งเฝ้ากระดาน ครับ ก็เลยไปลอง test damage ดูนะครับ ส่วนตัวเนี่ยอาชีพนี้ผมชอบนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจขายของทิ้งแล้วกลับไปลุยแมวต่อ แต่แต่สิ่งที่ผมชอบของนินจาอย่างหนึ่งคือการ พี วี พี หรือ Guild War มันอาจจะไม่ได้ทำ damage จัดจ้านเหมือนอาชีพอื่น แต่มันเป็นอาชีพที่ผมบอกเลย สายหลอย เน้นเป็นการวางพื้นเพื่อ support เพื่อนๆในทีมดีกว่านะครับ ถ้าใครจะเล่นนินจาเนี่ยตัดสินใจว่าคุณจะเล่น sup หรือเปล่า ถ้าเล่น sup ก็ดีกว่าครับ เพราะว่ามันทำ damage กับตัวคนได้ไม่ค่อยโหดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบบสนุกสนุกอ่ะมันแน่นอนนินจาเนี่ย ต่อไปเป็นค่า status ครับ นินจาจะเน้น เอ ที เค ครับ เพราะฉะนั้นเราดัน strength ให้สุดไปเลยนะครับ อีกอย่างคือที่ทำให้ดาวกระจายปาแรงก็คือ luck ค่า luck มีผลกับ damage มาก ลองไปดูคลาสสี่ครับ ค่า luck คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ skill ปาดาวกระจายแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นค่า Dex แล้วก็ค่า Vit Vit เนี่ย ใส่ไปเพราะว่าอยากให้มันยืนได้นานขึ้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นสาย Guild War พี วี พี หรืออื่นๆนะครับ ดันวิทเต็มเลยครับ แต่สำหรับไกด์สาย พี วี พี เดี๋ยวผมมาไกด์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น สายล่าบอสทั่วไปนะฮะสำหรับการอัพ skill class แรกตามนี้เลยนะครับคลาสแรกนินจา เพื่อนๆอัพตามนี้ได้เลย หรือจะปรับตามความเหมาะสมก็ได้ ผมไม่ได้เน้นกระโดดเท่าไหร่ ผมก็เลยใส่ไปแค่ ห้า พอนะครับคลาส Shadow Wolf ก็ตามนี้เลยนะฮะ อัพตามนี้เลยสำหรับคลาสสี่นะครับ อันดับแรกเลยครับ มาอัพ skill นี้เลยครับ Fuma Shuriken นะครับ skill นี้ทำให้ดาวกระจายของเราแรงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น skill Soul Cut นะครับ ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่า luck คูณ ยี่สิบ นะครับ มันจะทำให้ Physical Real Damage ของเราครับแรงขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น Soul Cut นะครับ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Fuma Shuriken ล่างสุดนี้ก็จะเป็น skill Passive นะครับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อัพฝั่งขวาเนี่ยให้เต็มก่อนอันดับแรกเลยครับ แล้วอีกอันนึงคือเป็นธาตุ Ghost หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อัพตัวนี้ฮะเซนโลโดโดเมกินะครับ มันคือ skill วางพื้นนั่นแหละครับ แล้วก็เซนโลโดโดเมกิ Guard Break ตัวนี้มันก็จะทำให้ Defense และ Magic Defense ของศัตรูลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้สำหรับนินจาสายดาวกระจายนะครับ ฝั่งซ้ายส่วนมากก็จะเป็นเวท อีกหนึ่ง skill ที่น่าสนใจคือจักรจันทร์ลอกคราบครับ อันนี้ผมยังไม่มี rune แถว สาม นะครับจักรจันทร์ลอกคราบเมื่อโดน damage ปลิดชีพมีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่ตายนะครับ ไร้เทียมทานต่อเนื่อง หนึ่ง วินาที และเข้าสู่สถานะหมอกซ่อนเร้นขณะเดียวกันจะทิ้ง Blockhead ไว้ที่ Original Place หนึ่ง อัน ต่อไปนะครับเป็นการอัพเฟือง rune นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องอัพจุดที่มันใกล้ที่สุดนะครับ จุดนี้ถือว่าค่อนข้างใกล้ถ้าเทียบกับจุดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องอัพแต้มตรงนี้ก่อนนะครับ Wind Magic Mastery นะครับ ซึ่งมันจะช่วยอะไรบ้าง เมื่อใช้อาวุธประเภทฟูมาเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Ignore Defense และ Ignore Magic Defense นะฮะ เนี่ยสามารถอัพก่อนได้เลยนะครับ ค่อยๆไล่จากใกล้ๆไปก่อน แต่ถ้าสมมุติใครแต้มล้นแล้วอย่างของผมอย่างเงี้ย นี่เลยครับ เพิ่มแต้มทั้งหมดทีเดียวนะครับ จบ แต่สำหรับใครที่แต้มยังน้อยสักหลักพันอย่างเงี้ย ให้เริ่มจากจุดใกล้ๆก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ออกไปนะครับ อีกจุดหนึ่ง skill การใช้อาวุธประเภทฟูม่าเหมือนกันนะครับ เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Pen และ Magic พยายามอัพพวกเนี้ย ให้เต็มก่อน ผมเชื่อว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยเฟืองล้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่สำหรับแต้มทั้งหมด แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าถ้าสมมุติแต้มน้อย มันทำให้ damage เราไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องทำใจนิดนึง ถ้าจะเล่นนินจาสายกายภาพ แล้วเฟืองน้อย ผม ทดลองจากการที่ผมไปเล่นเซิร์ฟใหม่ ผมบอกเลยไก่กามาก โอ้โห damage ง่อยอ่ะ จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นนินจาต้องใจรักจริงๆครับ แล้วเฟืองแต้มคุณต้องเยอะ มันถึงจะทำให้ damage ค่อนข้างแรง อีกหนึ่ง skill ที่ได้จากการอัพ rune นะครับ คือที่ทำให้นินจาแรงด้วยก็คือ Breaking Down ครับ ซึ่งมันจะเป็น rune ที่กระจายอยู่ในกระดานค่อนข้างเยอะ อย่างจุดแรกตรงนี้ครับ มันก็จะอยู่อยู่มุมบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดต่อไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไปค่อนอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยโยกไปโยกมา นั่นหมายความว่าถ้าคุณแต้มน้อยอ่ะ มันจะเล่นลำบากมาก จุดที่สามโยกมาฝั่งนี้นะฮะ จุดที่สี่ก็ใกล้ๆกันหน่อย ที่ห้าก็ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นนินจาลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าคุณจะเริ่มเล่นตั้งแต่เป็นคลาสแรกแล้วไม่มีแล้วค่อยๆบริจาค แต้มไปเรื่อยๆ หรือ รอสวิตช์ส่วนตัวผมมองว่าสวิตช์ดีกว่า เพราะว่าเรามีพื้นฐานของ แต้มพวกนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการแนะนำ rune S rune S down rune A rune B ที่จะต้องใช้ในตัวนินจาสายกายภาพของเรานะครับ อันแรกเลยนะฮะ Wind Magic Card Throw ตัวนี้มันทำให้การปาดาวกระจายของเราแรงขึ้น ถ้ายิ่งได้แถวที่สามนะครับ เมื่อรอบๆรัศมี สาม เมตรไม่มีศัตรู damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ต่อไปนะครับเป็น rune อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ในตัวละครนะครับ ชื่อ rune ว่า All Direction Shadow Force Rune นะครับ ซึ่ง rune ตัวนี้ จะเหมาะสำหรับร่างแยกนะครับ ร่างแยกทำ damage เพิ่มขึ้น ร่างแยกโดน damage ลดลงนะครับ ถ้ามีแถวสามนะครับ เมื่อใช้จำนวน Restoration ถึงขั้นสูงสุดนะครับ ยังไงก็พยายามหาแถวสามให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น rune Shadow Flash Rune นะครับ rune เนี้ยส่วนตัวผมอยากได้แถวสาม แต่ว่ามันมีแค่แถวสองครับ แถวสองก็จะเมื่อกระโดดเนี่ย move speed เราจะบวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนกระโดดลงมานะครับ ซึ่งเหมาะมาก เพราะว่าหลังๆพอผมเล่น Guild War หรือ อ่า พี วี พี เนี่ยผมโดดอย่างบ่อยมีประโยชน์ครับ โดดหนีบ้าง คือสายหลอยครับ เพราะฉะนั้น อีก rune rune ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ต่อไปนะครับเป็น rune A นะครับ ชื่อ Cross Detect Rune นะครับ Cross Slash Damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Cross Slash มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะมึนงง สอง วินาทีนะครับ rune นี้น่าจะเหมาะกับสาย เอ เอ นะครับ หรือถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ rune นี้ผมเอาใส่ไว้เพราะว่าผมต้องการให้ rune เล็กมันทำงานนะครับ ต่อไปเป็น rune A เหมือนกันนะครับ เป็น rune หมอกซ่อนเร้นนะครับ ระหว่างสถานะ Move Speed บวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระหว่างสถานะ ต้าน damage เวท หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก rune หนึ่งเป็น rune โอซึกิ Dream Rune นะครับ rune นี้นะครับ ได้รับ skill Illusion ขโมยเอฟเฟกต์รักษาของเป้าหมายต่อเนื่อง ห้าจุดห้า วินาที แล้วก็เวลา cooldown ลบ สองจุดแปด นะครับ แถวที่ สาม ล้างเอฟเฟกต์ไม่ได้ rune นี้เหมาะกับการเอาไว้ พี วี พี หรือ Guild War นะครับ ก็ลงไว้เพราะว่าจะให้ rune เล็กทำงานด้วยเหมือนกัน rune ผมก็ยังหาไม่ค่อยครบเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น rune S นะครับ ชื่อ rune ว่า Every Single Heart Star Rune นะครับ ทุกครั้งที่โจมตีทำให้เป้าหมาย Damage Reduction ลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือคนที่เราโจมตีนะครับ การป้องกันจะลดลงนะครับ แล้วก็ Damage สุดท้ายคูณด้วย หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าได้ rune แถวที่ สาม ด้วยก็จะดีนะ เพราะว่าเมื่อร่ายเวทศัตรูที่ถูกโจมตีจะเคลื่อนที่และขยับไม่ได้ rune นี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับสายเวทนะครับ ต่อไปเป็น rune จักจั่นลอกคราบนะครับ rune จักจั่นลอกคราบอัตราบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใช้สำเร็จจะฟื้นฟู เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี และ Max เอส พี นะครับ ไม่เหลือ block head แต่เหลือแยกเงาได้ คือ rune นี้ผมก็อยากได้เหมือนกัน แต่ก็ได้แค่นี้นะฮะ ในส่วนของ rune เล็ก rune ใหญ่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ จริงๆมีอีกครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติมีอะไรตกหล่นยังไงรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดฝากจิกโกทุกๆคนนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับ